สวัสดีครับ ผมช่องไอป่า199นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกระดาษเช็ดชู่เช็ดรถนะครับ เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ชมกันนะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วเนาะก็ เป็นแบรนด์จีนจีนแท้เลยดูข้างหลังก่อนมีตีตาไหม โอ้ จีนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนข้างในเป็นยังไงนะ ก็ฝาเปิดปกติเลย เป็นจีนน่าจะมาจากจีนนะครับอันนี้ ผมขอดมก่อนว่าเป็นยังไง ก็มีกลิ่นคล้ายๆแอลกอฮอล์ครับอันนี้นะเป็นเปียกนะมีแอลกอฮอล์หน่อยๆโอเค ก็ไม่แพงนะครับ หากใครสนใจสั่งซื้อเนาะ ก็ กดสั่งซ้ายมือในคลิปได้นะครับ หรือว่า ดูที่ผลิตภัณฑ์ซ้ายมือในคลิปเนาะ ก็มันก็ ผมว่ามันก็เช็ดชู่ปกตินะ ไม่ใช่กลิ่นแว็กไม่ใช่กลิ่นอะไรอะ่ะ ก็คือว่าเช็ดรถปกติแหละ น้ำเยอะหน่อยโอเคนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ